สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผม มาพี่น้อง วันนี้ได้ยำมาม่าพี่น้อง มา คำแรกแหกมานบ่ต้องเว้าหลายร้อยพี่น้อง นำมันเลยครับผมหานิ้วหยุมคือเก่าครับพี่น้อง หยุมมันเลยพี่น้องหานิ้วนี่แหละ มามาคำแรกครับผม อืม แซ่บๆพี่น้อง ยำใส่ อย่างแหนมบุบพี่น้อง แซ่บเก่าแล้วครับ นำมาเลยครับผม คำนี้หลายสิบลมปากพี่น้อง อืม เล็บมะนาว อืม ปากห่อนในพี่น้อง อืม อืมเผ็ดดีพี่น้อง หานิ้วหยุ่มมาเลยพี่น้องไม่ต้องเอียงหลายครับผม มามา อืม ครับคือเก่าครับ รักษาสุขภาพคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฝนครับ อืม ฮ้อนดีกว่าพี่น้อง มือสั่นครับพี่น้องหิวข้าวครับ มาครับคำนี้ อืม กินบ่สุภาพขอโทษด้วยครับ พี่น้องขอโทษขออภัยครับ เผ็ดพี่น้องซื้อมาครับบ่ได้เฮ็ดเอง บ่ถือปากเลยพี่น้องหวาน อืม อื้อหือ เผ็ดแห้ง หานิ้วหยุมมาเลยครับ ขออภัยในความบ่สุภาพครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับนี่ อืม อืม อือหือ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง หลับตามุยๆหลับตาหาแม่ยังพี่น้องมา แม่นบ่พี่น้อง หลับตาหาแม่ยังแม่นบ่พี่น้อง มามาพี่น้องมา อื้อหือ อืม พี่น้องครับสุดท้าย บ่ไหวแล้วครับพี่น้องมันเผ็ดโพด มามาคำสุดท้ายพี่น้อง อืม เอาครับพี่น้องเรียบร้อยครับ บ่ไหวพี่น้องมันเผ็ดครับผม เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม รักษาสุขภาพด้วยครับพี่น้องเฮ็ดโตมีค่าจังไดก็มีค่าเด้อครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม เผ็ดหลายพี่น้องเผ็ดหลายครับผม